สวัสดีครับ อยู่กับผมครับกีกี้ครับจากทีมงานเฉลิมสิริทรัพย์นะครับ วันนี้นะครับผมพาทุกท่านเข้ามา ดูผลงานนะครับที่จังหวัดเพชรบุรีนะครับ วันนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูการขุดบ่อใหญ่กันแล้วกันนะครับ เช่นเคยครับ บ่อใหญ่ตอนนี้ก็คือถูกเปิดไปแล้วนะครับ อยู่ที่หนึ่งเมตรนะครับ เพื่อจะเก็บหน้าดินนะครับ นั่นก็คือหน้าดินของเรา นะครับ กองกองไว้นะครับ เดี๋ยวก็ตรงนี้เป็นบ่อฟรีฟอร์มนะครับ เราเก็บหน้าดินนะครับ ตอนนี้ เราหน้าดินมากองไว้ตรงนี้แล้ว แล้วตอนนี้เราต้องเอาหน้าดินตรงนี้ออกนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวดินชั้นสองตรงนี้นะครับ ดินชั้นสองตรงนี้จะขึ้นมาแทนที่ดินหน้าดินกองตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดเราไม่ออกเดี๋ยวหน้าดินจะไปอยู่ด้านล่างนะครับ ผมพาเดินชมนะครับ ที่เป็นกองกองพวกนี้เป็นหน้าดินนะครับ ผมเป็นหน้าดินนะครับ อีก ส่วนหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็กำลังทอยดินนะครับ พอดีวันนี้ก็ มีเด็กใหม่มาหัดขับรถด้วยนะครับ ก็ให้ฝึกไปเลยนะครับ นะเห็นไหมครับ ตอนนี้กำลัง รูปแบบของการทอยหน้าดินนะครับ ก็คือจะเอาหน้าดินกองตรงนี้ออกมาจากจุดนี้ แล้วเราก็จะเอาดินบ่อตรงนี้ดินก้นบ่อตรงนี้ขึ้นมาแทนที่กองกองตรงนี้นะครับ แล้วเราค่อยเอาหน้าดินกลับคืนมากบนะครับ ตอนนี้หน้าดิน ก็กำลังทอยกันออกมานะครับ ทอยออกจากตรงนี้นะครับ นี่คือดีบ่อฟรีฟอร์มขนาดหนึ่งไร่นะครับ โดยเฉลี่ยแล้วนะครับ หน้าดินทั้งหมดนะครับ นี่คือหน้าดินทั้งหมดผมบอกเลยว่าเยอะมากครับ นะ เยอะจริงๆเลยนะครับ แล้วดินรู้สึกว่าเป็นดินที่ดีด้วยครับ ดินดำมากเลยครับ ดูบรรยากาศยามยามเย็นครับนี่ รูปลักษณ์ของบ่อฟรีฟอร์มนะครับ ก็ เปิดแค่ หน้าดินก่อนนะครับ เพื่อจะเก็บหน้าดินแค่นั้นเองนะครับ ตาพักก็วางเป็นแนวแล้วนะครับตาพักอยู่ที่สองเมตรนะครับ เดี๋ยวเหลือชั้นอีกชั้นหนึ่งนะครับ เราต้องเจาะอีกชั้นนี้ลงไปนะครับ แม้ผมว่า เด็กรถผมเนี่ย เด็กฝึกหัดน่าจะยาวๆกันเลยนะครับนะ นะครับ และนี่คือในส่วนของการขุดบ่อฟรีฟอร์มแล้วก็เก็บหน้าดินแล้วก็การสับเปลี่ยนหน้าดิน นะครับ ผมพาไปเดินดูใกล้ๆดีกว่านะครับ เห็นไหมครับ นี่คือหน้าดินของเรานะครับ ไม่ต้องห่วงครับเรื่องหน้าดินนะครับ เราเก็บรักษา นะครับ เพราะว่าเราต้องปลูกต้นไม้ ไม่งั้นเดี๋ยวเราจะไม่มี ต้นไม้เราจะโตช้านะครับนะเห็นไหมครับนะก็จะทอยไปออกประมาณนี้นะครับนี่ ดูใกล้ๆดีกว่า เมื่อเราทอยหน้าดินตรงนี้ออกไปแล้วนะครับนะเราย้ายออกไปแล้ว ดินตรงนี้บ่อดินตรงนี้นะครับบ่อดินตรงนี้ จะขุด ก็คือดินก้นบ่อจะมาแทนที่ตรงนี้ทันทีเลยนะครับนี่นี่ตรงนี้เลย นะครับ ที่ขุดเลยนะครับ นี่มาดู ดูคนขับนะครับ มือใหม่หัดขับครับ ฝากฝากฝากผลงานด้วยครับกับทีมงานเราครับเฉลิมสิริทรัพย์ครับ นี่วิธีการเก็บหน้าดินของเรานะครับ ทอยออกไปนู่นครับทอยออกไปอยู่ด้านหลังเลยนะครับ อ่า ทีละขั้นตอนครับค่อยๆทำครับนะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของผมด้วยครับขอบคุณครับ